เฮ้ย รู้สึกว่า เอ้า สวัสดีครับ ผมชื่อจอนนี่นะครับ วันนี้จอนนี่นะจะมาจะ มาจะส่งของนะ ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับ
เอาพระมันแต่ว่าบ่ได้ไหว้พระ
แล้วก็
เด้
แล้วก็เออผมเต็มของมาแล้ว แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ได้ตายแล้ว แล้วทุกคนชื่อบอกว่านะ ผมชื่อจอนนี่นะครับ จอนนี่อ่ะ จะมาจะมาส่งของคุณพ่อคุณแม่ได้ตายไปแล้วว่าเขาว่าไอ้ ว่าคุณพ่อขับขับเมาไงก็เลยก็เลยตาย อย่างนี้แหละ ไป กันเลย ก็เลยก็มางานศพแล้วก็โดดร้องไห้ด้วยก็เลยมาทำภารกิจส่งของแล้วก็
มันว่าแตกแตกแล้วแตกแล้วแตก
หา หาพ่อ หาเมียหาลูกนะครับ เอ๊ะใครโทรมาน่ะ ขอรับไปหนึ่ง ตืด นี่จอนนี่ แกก็ต้องส่งของนะ ส่งของให้เร็วๆเลยนะ แล้วก็อย่าให้เจออีก แล้วก็ทำงานให้เยอะเลย แล้วก็นะ โอเค มา มาเลยขับรถเลยนะอ่ะกดคันโยกปุ๊บ โอเค โอเค อืม โอ้ตึกอะไรเนี่ย เคยเข้ามาจากตึกนี้ สวยอย่างสวยเลย โอ้โห ตึกนี้ไม่เคยจะสวยมากนักเลย อืม ขับรถไปต่อเถอะ นี่รถของผมเร็วด้วยเอ้ยนั่นใครเนี่ยใส่ชุดทันสมะเลย โห โอ้โห อันนี้สุดยอดมันมีโรงพยาบาลด้วย โรงพยาบาล โรงพยาบาลใหญ่เปล่าเนี่ย โอ้โห สุดยอดด้วยนี่อันนี้โรงพยาบาลนี่ มันสุดยอดมากเลย โรงพยาบาลก็มี โห อืม คอยให้ของทำอย่างนี้ แล้วก็ผมนะจะมาทำนะผมจะมาส่งของนะ อืม ชีวิตนี้น่า น่าดีจังเลย นั้น นั้นโอเคนะ รถของผมจะเร็วด้วย ไม่เป็นไรห้องรถผมเร็วทำยังไงดีนะ ทำตอนนี้ยังเนี่ยก็ได้ถึงแล้วนะ ในสุดถึงโรงงานแล้วโอ้ย
ใส่
โอเค
ตั้งเดียวเห็น
ละ อือฮึ ทุก โอโอเคไอ้ไอ้อะไรติดนะอะไรติด
เห็นเนอะ
โอ้ยปล่อยฉันลงไปทีให้ใส่เส้นนี่มันคืออะไร โอเค ขอบคุณมาก แล้ว โรงงานเมื่อไหร่จะเปิดเนี่ยให้อะไรกันเนี่ย มาดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ไอ้ โรงงานเมื่อไหร่จะเปิดเนี่ยอ่ะประตูเปิดแล้ว เอ้าฟิตอินทำไมแกเมื่อวานนี้ทำไมมันแกรวยจังเลยอ่ะ ก็ไอเพราะว่าไอผมน่ะ สวัสดีครับ ฉันชื่อฟิตอินนะเมื่อวานนี้ฟิตอินมันจนไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้มันรวยขนาดนี้ บ้านทำมันเป็นโรงงานของฟิตอินรวยขนาดนี้ ก็เพราะว่าทำอะไรมาถึงรวย ก็ผมอ่ะ เงินไปซื้อหวยมา แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งด้วย ก็เลยก็เลยซื้อทั้งหมดแล้วก็รวยมากเลย อ๋อจริงเหรอ ก็ซื้อหวยมาเหรอ เออ นั่นน่ะสิ โอ้โห ไป นี่ผมเอาของมาส่งให้นะ ไหนอะ นี่ไง ข้างหลัง อ๋อ นึกออกแล้ว อืมแต่ของนี่ เออ นั่นแหละ ไปเลย โอเจออาปาอาเตโอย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  โอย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  โอเค ขอเยี่ยมโรงงานใช้หนึ่งนะ ได้ โอ้ โรงงานนี้หรูจังเลย มีอะไรบ้างนี่ อันนี้อะไรอะ ทำไมเอาประตูนี้มันล็อกเหรอ เบอร์ซี่ เออ ขอบคุณครับ บันได บันไดคืออะไรเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ บันได บันได เลือกแล้ว บันไดนี่มันแปลว่าคือไอ ถ้าเมื่ออะไรอ่ะ ก็อย่างนี้แหละ เออ ผมอ่ะจะมาอะไรดี ฮะ แล้วมันนี่มันคืออะไรอ่ะ เครื่องบดนั่นเหรอ โอ้โห โคตรสังหารจังเลย โอ้โห โรงงานนี้ โรงงานนี้เป็นโรง โรง โรงงาน โอ้โห โรงเอ้ยตรงนั้นมีจุดตุ๊กตาจระเข้ด้วย เอ้ยแม่งมีชีวิตด้วย โอ้ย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 หัวขาดเลย โอ้ย ชีวิตเกิดมาแล้ว โอ้โห ตุ๊กตาจระเข้สุดยอดนะฮะ เขาบอกว่าห้ามไปใกล้ห้ามเข้าไปใกล้เหรอ งั้นเดินปีนก็ได้ โอเค มา เดี๋ยวมาดูกันอีกนะ โอ้เออโอ้โห โรงงานนี้สุดยอดมากเลย โอ้ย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 โอ้โห สุดยอด มาก โอ้โห โอ้โห ตรงนี้มีอะไรเนี่ย โอ้โห เออมีตุ๊กตา มีตุ๊กตาขนาดยักษ์ฮักกี้วอกกี้นี่นา สุดยอดมากเลย ใหญ่กว่ากว่าจากมนุษย์มนุษย์อีก โอ้โห โอ้โห ตรงนี้มีของขวัญด้วย เออ แตงโม โอ้ มีหัว snowman นี่ อันนี้ระเบิด ซี โฟ เปล่า เออ ใช่มันเป็น ซี โฟ ฉันเลย ตุ๊กตาฮักกี้กี้มีของขวัญเหรอ น่าจะเป็นรูปปั้นเฉยๆไม่มีอะไรหรอกปะโอ้ ให้ดูรูปปั้นขนาดยักษ์เอง โอ้ยเจ้าขาวนั่นนี่ ฉันขอตัวไปก่อนนะ โรงงานนี่สุดยอดมากเลย ฉันขอกลับขอขอกลับบ้านก่อนนะ โอเคโชคดีนะ เออ อย่าลืมปลอบไปนะ เอามีอะไรเหรอ ก็คือน่ะทำไมโรงงานแกดู สวย สวยจังเลย เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอะคุณ คุณครับทำมาอย่าเพิ่งตาย เอ้า ที่บ้าน เขาก็เดินนะเขาเป็นอะไรก็เลยอยู่ดีก็โดด โดดออกกระจกรถเฉยเลย เฮ้ยที่บ้าน